พระวรสารโดยท่านนักบุญลูกา หลังจากนั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกไป ทอดพระเนตรเห็นคนเก็บภาษีคนหนึ่งชื่อเลวี นั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสสั่งเขาว่า จงตามเรามาเถิด เลวีก็ลุกขึ้น ละทิ้งทุกสิ่งแล้วตามพระองค์ไป เลวีจัดเลี้ยงใหญ่ในบ้านของตน เป็นเกียรติแด่พระองค์ คนเก็บภาษีและคนอื่นๆจำนวนมากมาร่วมโต๊ะด้วย บรรดาชาวฟาริสีและธรรมจารย์ของเขาเหล่านั้นกล่าวด้วยความไม่พอใจกับบรรดาศิษย์ของพระองค์ว่า ทำไมท่านทั้งหลายจึงกินอาหารและดื่มกับคนเก็บภาษีและคนบาป พระเยซูเจ้าตรัสตอบเขาว่า คนสบายดีย่อมไม่ต้องการหมอ แต่คนป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรม แต่มาเพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจ ข้อคิดจากพระวรสาร พระวรสารพูดถึงการเรียกของพระเยซูเจ้าด้วยคำกริยาสามคำคือ ลุกขึ้น ละทิ้ง และติดตาม เพื่อแสดงความพร้อมในการติดตามพระองค์ และประโยคสุดท้าย เราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมให้กลับใจเพราะพวกเขาดีอยู่แล้ว แต่มาเพื่อเรียกคนบาปให้กลับใจ พระองค์ทรงสอนให้แสดงความรักต่อเพื่อนมนุษย์ ดังข้อความในหนังสือประกาศสุกิสยาที่ว่า จงเลิกข่มเหงผู้อื่น เลิกชี้หน้ากล่าวหาและพูดร้ายต่อเขา ถ้าท่านแบ่งอาหารให้แก่คนหิว และตอบสนองความต้องการของผู้มีความทุกข์ และตอบสนองความต้องการของผู้มีทุกข์ ความสว่างของท่านจะปรากฏขึ้นในความมืด และความมืดของท่านจะเป็นเหมือนเวลากลาง และความมืดของท่านจะเป็นเหมือนเวลาเที่ยงวัน ท่านจะเป็นเหมือนคนสวนที่มีน้ำรด เป็นเหมือนน้ำพุที่มีน้ำไหลไม่หยุด ทรงสอนเราให้ลุกขึ้น ละทิ้ง และติดตาม